สวัสดีครับ วันนี้ Civic eg อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำ ตัว Tweeter นะครับให้เสียงแหลมนะครับ ที่จะอยู่กับด้านหน้านะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นกันไหมนะครับ ส่วนใหญ่รถเรานะครับ เครื่องเสียงที่ติดมาให้เนี่ยก็จะมีแค่แผงประตูสองตัวนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเป็นตัวญี่ปุ่นก็จะมีแผงประตูตรงแผงที่วางแขนด้านข้างฝั่งคนนั่งด้านหลังนะครับ ก็จะมีอีกสองตัวนะครับ ของไทยคาบูเนี่ยเราก็จะมีแค่สองตัวหน้าเฉยๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปติดเพิ่มตรงตรงสัมภาระอีกสองตัวนะครับ แล้วก็ใส่ตัวขยายเข้าไปนะครับ แบบรถผมอย่างนี้นะฮะ ก็ มันก็ฟังได้นะครับ แต่ว่าพอใช้ใช้หรือว่าเวลาเราขับรถไปเนี่ย พอเวลาเราเปิดเพลงฟังเนี่ย เราจะได้รู้สึกถึงเสียงที่มาจากด้านหลังซะส่วนใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยรู้สึกว่าเสียงมันมาจากด้านด้านหน้านะครับ เวลาฟังเพลงเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยเสียงเหมือนเราได้ยินเสียงเพลงจากด้านหลังซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ก็เลยไปศึกษาดูนะครับ แล้วก็ผมเคยลองเปลี่ยนลำโพงตัวหน้านะครับ ตรงที่แผงประตูด้านหน้าซ้ายขวาแล้วนะครับ ให้เป็นลำโพงร่วมที่มีเสียงแจ็คนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แต่ก็ยังให้เสียงไม่เท่าเอ่อให้เสียงไม่ได้ให้เสียงใส หรือให้ความรู้สึกที่แบบเสียงดีเหมือนรถใหม่ๆสมัยนี้เลยนะครับ เอ่อก็เลย ไปศึกษานะครับว่าอ๋อจริงๆแล้วมันจะต้องมีการวางตำแหน่งของ ของเสียงด้วยนะครับ ผมก็เลย ส่วนตัวเนี่ยผมชอบให้มันมีเสียงแบบคนร้องนะครับ ให้เสียงใสๆเหมือนกับพวกลำโพงแบรนด์ดังๆนะครับ <laughs> ก็พวกลำโพงต่างๆอะไรเงี้ยครับ ก็เลยไปหาวิธีดูตอนแรกผมก็ซื้อแจ็ค ลำโพงลำโพงลำโพงเสียงแหลมนะครับ มาไว้ข้างหน้า สองตัวนะครับ เอาไว้ตรงคอนโซลโอเคครับ มันก็ดีขึ้นแต่ว่าเรื่องความสวยงามเนี่ยมันไม่ได้ ผมก็เลยไหนๆก็จะทำแล้วเนี่ยก็เลยจะลองออกแบบดูให้ใส่ตรงหูช้างดูนะครับ ว่าสองข้างเนี่ยมันจะได้ไหมนะครับ เพราะว่า ผมเห็นรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็เอาลำโพงเนี่ยมาใส่ไว้ตรงนั้นอยู่แล้ว แล้วส่วนตัวรถผมเนี่ยเป็นกระจกแบบที่ไม่มีที่ปรับแล้วนะครับ ก็คือปรับมือโดยการเอามือไปปรับที่ตัวกระจกเองนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาออกแบบนะครับ แล้วก็แล้วก็ทำการปริ้นเป็นพลาสติกออกมานะครับ แล้วก็มาลองก่อนนะครับ ดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องวัดขนาดตัวหูช้างตัวเก่าดูก่อนนะครับ ดู fitting นะครับให้ เรียบร้อยนะครับ ว่าตรงไหนมันยึดกับอะไรนะครับ แล้วก็ทำการออกแบบนะครับ วัด ตัวคลิปล็อกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าผมอยากใช้ให้ตำแหน่งเดิมมากที่สุดนะครับ ให้มันดูแบบว่า เนียนไปกับตัวรถนะครับ ก็ทำการปริ้นออกมาเพื่อทดสอบก่อนนะครับโอ้โหของผม ออกแบบก็ปริ้นผิดแล้วก็ปริ้นลองไปหลายอันนะครับ เพราะว่าบางทีมันฟิตไปนะครับ วัดออกมาแล้วมัน ไม่ได้นะครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่มีตัว ทรี ดี สแกนนะครับ เพื่อที่จะแบบบอกตำแหน่งเป๊ะๆนะครับ ว่าตรงไหนมันอยู่จุดไหนห่างกันกี่มิลลิเมตรนะครับ ทำการวัดมือโดยเวอร์เนียเนี่ยแหละครับ แล้วก็ทำการ ออกแบบใหม่นะครับ ออกแบบซ้ำนะครับ แก้แบบแล้วก็ทำการไปลองนะครับในตัวเวอร์ชันแรกนะครับ ผมก็จะใช้เป็นแจ็คตัวเดิมนะครับ ตัว แจ็คตัวกลมๆโดมเนี่ยครับ ตัว ที่ผมซื้อในเว็บนะครับ ในแอปสีส้มนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ห้าสิบ กว่าบาทนะครับ ตอนแรกก็ใช้อยู่นะครับ แล้วผมคิดว่าเฮ้ ถ้าเกิดเราจะต้องการทำให้มันเสียงดีกว่านี้ล่ะทำไมเราไม่หาตัวลำโพง ตัว tweeter ที่มีตัวขนาดใหญ่กว่านี้ แล้วก็ให้เสียงที่ดีกว่านี้ ผมก็เลยไป search นะครับ ตัวที่ผมจะใช้เป็นตัวเอ่อ Alpine นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า Alpine นี่มันเอ่อ ของแท้หรือของปลอมหรืออะไรนะครับ ผมเห็นว่ามันสวยดี ผมก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะเอามาใส่กับตัวหูช้างเราได้นะ เพราะว่าขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ประมาณเอ่อ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ หรือว่าประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับ ก็เลยลองมาวัดใหม่แล้วก็ออกแบบใหม่อีกทีนึงนะครับ เพื่อให้มันใส่ได้นะครับ เพราะว่าเราเอ่อได้ตัวฐานยึดแล้วนะครับ ก็ตัวเอ่อตัวลำโพงเนี่ยเราก็ไม่ยากแล้วนะครับ ก็ผมออกแบบให้มันฟิตพอดีกับตัวลำโพง tweeter เลยนะครับ แบบกดเข้าไปแล้วมันจะได้ยินเสียงล็อกเลยนะครับ มันก็จะแน่นพอดีครับจากนั้นเราก็เอาตัวลำโพงที่ได้นะครับ ไปใส่แล้วก็ต่อสายครับออกกับ ต่อคร่อมกับลำโพงตัวรถ ที่เป็นที่อยู่แผงประตูอยู่แล้วนะครับ ก็การจะต่อคร่อมเนี่ยเราก็ต้องผ่าน C ด้วยนะครับ เอา C เนี่ยไปคร่อมไว้นะครับ เอา C ไปผ่านไว้เขาเรียกว่าต่ออนุกรมนะครับ ก็คือเพื่อไม่ให้ ตัวลำโพง tweeter เราเนี่ยเสียหายนะครับ กับคลื่นความถี่ต่ำนะครับ หรือว่าเสียงเบสอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวพอเสียงเบสเข้ามาในเสียงแหลมเนี่ยเดี๋ยวลำโพง tweeter เราเนี่ยจะแตกได้นะครับ เราก็ต้องต่อคร่อมเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมใช้เป็นการออกแบบใช้เป็นพลาสติกนะครับ โดยของเดิมเนี่ยมันจะเป็น มีมีเหล็กล็อกนะครับ แต่ว่าผมใช้เป็น ตัวพลาสติก แล้วก็ออกแบบเป็นตัวเม็ดมะยมนะครับ เพื่อล็อกไปกับตัวแผงประตูเลยนะครับ ก็ข้างซ้ายก็จะใส่ยากนิดนึงครับ ถอดเข้าถอดออกบ่อยนะ ประตูเป็นรอยหมดแล้วนะ เดี๋ยวค่อยเอาสีมาแต้มนะ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีสาระดีๆอะไรผมจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ